เมื่อตอนที่อยู่ ประถมนะคะ ตอนนั้นก็โดนแกล้งโดน ล้อเลียนบ่อยๆหลายครั้ง
ไม่เคยเลยครับ
มีคนล้อเลียนว่าผีตาโบบ้าง ก็ไม่นะ คือ คนเราก็ต้องอยู่ให้ได้ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคอันใดๆ
มันก็อยู่พออยู่ได้นะไปไหนก็ไปตัวเองอะไรตัวเองออกก็ใช้ตัวเองเป็นวิธี
จะ ลำบากทางด้านไหนก็คือ เราไม่สามารถทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำได้
ไปไหนก็ไปได้คนเดียวไปได้หมดไปไหนไปได้คนเดียวหมด
ไปห้างก็มีพ่อแม่พาไปมั่งพี่สาวพี่ชายพาไปมั่งค่ะ นั่งรถยนต์ไปอยู่แล้ว รถสาธารณะเมื่อตอนเด็กๆพี่เคยขึ้นจ้ะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นแล้ว ถ้ารัฐบาลดี การปกครองดีประชาชนก็คงไม่ต้องเดือดร้อน เช่นว่านาฬิกาออกเสียง เทคโนโลยีที่ออกเป็นเสียงสังเคราะห์นะคะ หรือ อุปกรณ์ที่บอกนำทางสำหรับคนตาบอดอะไรพวกนี้ค่ะอยากให้เพิ่ม
เรียกเราไปก็ไม่ได้นางก็เรียกไปก็เท่านั้นแหละเรียกไปก็ไม่เคยได้
ตามบ้านนอกก็คงอยากจะมีอุปกรณ์เหล่านี้เพื่อจะได้ใช้ชีวิตในการ เดินทางการใช้ชีวิตทั่วไปที่ไม่ต้องรบกวนคนอื่น
เพื่อนเขาเรียกร้องอยู่สมาคมอยู่กรุงเทพสมาคมของการคอนเสิร์ต
คือแบบต้องมีเบลบ็อกทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะอยู่ในมหาลัยจะอยู่ตามสวนสาธารณะทางลาดสำหรับคนตาบอดเดินสะดวกโดยไม่ต้องขึ้นบันได
พูดไปมากว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเราที่ไม่เราไม่ได้แล้วไปอยู่นี่ก็ไปใช้ไม่ได้หรอก ถ้าที่ได้ทีหนึ่ง ได้อำนาจพิเศษได้ 15,000แล้วก็ได้อย่างอื่นที่มันรวมแล้วก็รวม 30,000 กว่านะคนพิการไป800คนสูงอายุไม่ได้แต่คนพิการเพื่อนก็ขอสมาคมมาเป็นสมาคมของสภาการศึกเขาก็ขอทุกปีขออะไรไม่ค่อยได้หรอกขอมาก็ไม่ค่อยได้